แปดนาฬิกา มัดถังไอติมเรียบร้อย ไปรับไอติมบ้านพี่เป๊กไพโรจน์อำเภอตะการครับ ออกเดินทาง ไอ้เบิ่งว่ามื้อนี้สิขายได้จักไม้ ไฟนี่เปิดไว้สี่มื้อแล้วครับไฟไหม้ครับบ่ทันปิดอยู่ครับเปิดไว้สี่วันแล้ว จวดมื้อนี้อากาศดีอากาศแจ่มใสท้องฟ้าแจ่มใส ไม่มีเมฆบังเหมาะกับการจูดบั้งไฟครับผม ครับเข้าในซอยมาแล้วดูซิว่าวันนี้ใครมาบ้าง โอ้สุดยอดนักขายขึ้นมาหอดแต่เช้าแต่มื้อนี้ อีแดงลูกพ่อ มัดถังเรียบร้อย อันนี้รับมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบไม้ ไปสิเบิดจังโมง
เอามาโหลด
คุณดำ ทุเรียนอยู่บ่
เอามาโหลด เช็คใหม่เหรอครับนี่
สาม สี่
บ่แม่นนี่แม่นนี่อยู่ในถังนี่
ในถังนี้ร้อยยี่สิบ ขอบคุณครับ สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบกว่านาที เย็บไอติมไปแล้วเหลือประมาณ หกสิบใหม่ครับ ไปกันต่อ